ชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่นหลังน็อตวิศรุตแชะภาพคู่ชัชชาติสุดพีค เพิ่งผ่านพ้นวันเกิดไปหมาดๆเมื่อ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมาสำหรับนักธุรกิจตระกูลดังน็อตวิศรุตสามีสุดที่รักของซุปเปอร์สตาร์สาว ชมพู่อารยาปะป๊าสุดหล่อของลูกชายฝาแฝดสายฟ้าพายุ และลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนน้องแอบิเกลโดยล่าสุด แปด สิงหาคมน็อตวิศรุตเดินทางไปที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครและได้เจอกับนายชัชชาติสิทธิพันธุ์ผู้ว่ากรุงเทพคนใหม่พร้อมแชะภาพชนหมัดโดยระบุแคปชั่นไว้ว่ากับผู้ชายแข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีกรุงเทพเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคนงานนี้แฟนๆถูกอกถูกใจแห่คอมเมนต์สนั่นอาทิเช่นแขนยังอยู่ดีไหมคะพี่น็อตแข็งแกร่งแขนหักไหมพ่อนึกว่าภาพตัดต่อหล่อคู่เลยค่ะพ่อระวังมือร้าวนะคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ